สวัสดีครับ อยู่ในช่อง LAKBIE GAMING นะครับ วันนี้ผมมากับเซิร์ฟ แนวสี่คิงนะครับ ก็เซิร์ฟนี้เป็นแนวสุ่มโรงเรียนนะครับ แล้ว ดูไปก่อนนะครับแล้วมาลองลองมาเล่นดูนะผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ด้านล่างเลยนะครับ มาครับสำหรับใครที่อยากได้ชุดนี้นะ ลองพิมพ์ตาม ลองใส่ skin ตามผมเลย ครับ B U Y นะครับ แล้วก็ เรียกเป็นหนึ่งหนึ่งเก้านะครับ เอ้ยไม่ใช่หนึ่งหนึ่งเก้านะครับ ไม่ใช่หนึ่งสองเก้านะ แล้วมันจะได้เป็น skin แบบนี้มานะครับ โคตรสวยเลยนะครับ แล้ว ตัวนี้นะครับจะเป็น จุดสุ่มโรงเรียนนะครับ ว่าเราจะสุ่มได้อะไรนะ แต่ผมสุ่มไปแล้วนะครับ คือผมมาลองเล่น เล็กๆน้อยๆแล้วนะครับ นี่ครับ เราก็ทับช่วงโรงเรียนไปเลยนะครับ แล้วมันจะสุ่มโรงเรียนให้เราเองนะครับ คือผมได้โรงเรียนแล้วครับ ผมได้อยู่โรงเรียน อินทรอาชีวะนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูของในกระเป๋ากันนะครับ อันดับแรกนะครับ มีน้ำเปล่าห้า ขวดพิซซ่าห้าชิ้น มือถือหนึ่งเครื่องแล้วก็สนับนะครับ ส่วนพื้นที่กระเป๋านะครับเขาให้มาเพียงแปดเองนะครับผม เดี๋ยวผมจะพูดรายละเอียดในเซิร์ฟนี้เลยนะครับ ในเซิร์ฟนี้นะครับ เซิร์ฟนี้ไม่มีไมค์นะครับ แต่ว่าผู้เล่นเยอะอยู่ครับ ประมาณ วันนั้นผมเข้าไปดู ผมเห็นเยอะสุดประมาณ สามสิบกว่าคนนะครับ เดี๋ยวเราทับ ที พี เอ็ก ไปดู สถานที่นะครับ เดี๋ยว นี่คืองานถูกกฎหมายครับ ดูงานถูกกฎหมายกันนะ นี่ผมจะพาคนดูไป ที่งาน ตูดวัวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เราว้าไป ที่ สถานที่ทำงานกันเลยนะครับ Let's go โอเคครับ เรามาถึงที่สถานที่งานนะครับ มาครับให้เรากด N เพื่อทำงานได้เลยนะครับ มันก็จะทำงานประมาณนี้เลยนะครับผม เรารอได้ถึงร้อยก่อนนะครับ นี่ครับตอนนี้คือถึงร้อยเลยครับ เราจะได้น้ำอสุจิบวกหนึ่งนะครับ เดี๋ยวขายคือขายตรงที่จุดเกิดเลยนะครับ จุดเกิดเด็กใหม่ครับ มันจะมีขายอยู่นะครับเดี๋ยวใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับเยอะๆ